สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง พบกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยตอนนี้บ่าวขวัญก็อยู่ที่ เมืองไชภูทองปะลุงอยู่ที่โรงหมอ อยู่ที่โรงหมอเมืองไชภูทอง
พี่น้อง
มาหับน้องสาวน้องสาวเพิ่นคลอดลูกเมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ย มาแต่ตีสองเมื่อคืนนี่หาก็สิได้กลับ คลอดมาเป็นที่เรียบร้อยผู้หญิงปะลุงเอ้ย
ง่ายอยู่
ยายบุญรอด ใน
บ่แล้วมันเขานั่งในได้
ในระหว่างการเดินทางบ่าวขวัญก็บ่ได้อัดคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะเพราะว่ามันก็ หนทางมันก็บ่ค่อยดี
เขากับอา เออเจ้าก็เมียนขอเอา
เป็นอะไร
อันไปอันอยู่ในเด้อนั่งบ่ขึ้นนั่นนี่ได้มันเต้น ฮู้ฮู้ก็คำอยู่ใน
เข้าในเอา
ในน้ำเพิ่น
ใส่ลูกสาวอยู่ไส
ยาวเลย
อยู่ในห้อง
เขาพูดแล้ว ยังบ่นะปานใด
คลอดง่ายบ่แม่
โอ้ย เบิดแห้งมันเอง
ได้อย่ามันติด ผัดจากนั่งเทิง
เพิ่นสินั่งอยู่พี่ว่าซั่น
จากนั่งเทิง
อ่ะมาอยากนั่งเทิงคือประมาณนั่ง
นั่งอยู่พี่กับปูปูสาดเอา
เอาแต่อัน
ใส่เสื้อเอา
เอาตั้งแต่อันผู้น้อยแหละขึ้นไปพุ่น
นั่งเด้อ
นี่เขานั่งเสือเอา
เอาขึ้นนั่งเด้อ
ใส่คนน้อยนะ
น้อยเอาขึ้นนั่งพูด
ว้าย อื้อหือ
ขี้ให้กินหลาย
ชื่อหยังแหละ
น้องน้ำมนต์
น้องน้ำมุนบ่
น้องน้ำมนต์น้องน้ำหนึ่ง
น้องน้ำหนึ่งน้องน้ำมุนว่าซั่น
อืมเห็นนั่นแหละเอาขึ้นทุบโลด เราจะเพิ่มอีงเออ ลืมแต่ว่า
บ่ได้ลืมหยังบ่
อืม
น้อยยิ้ม
แดงมือบ่
อืม
หนึ่งมากก็ลืมน้ำตาใหาย
เออ ไอ
ว้ายเจ็บแห้งหายแล้ว
<laughs> ยายบุญรอดเพิ่นก็มาแต่ตีสองเมื่อคืนนี่ <laughs> ตีหนึ่งบ่ ตีสองว่าซั่น
หมอแกงเกาะอะไรลาบแล้วลาบแล้วนะเออก็ลาบแต่ตอนนี้แล้วหมอว่า
ไม่ขอจนว่า หมอว่าอันหมอว่าบ่มีเครื่องมือและหมอว่าผ่าบ่ได้บ่หมอ <laughs> ไม่แจ้งแหละ ยัง ยังบ่ได้เป็นใดๆเลย ผู้เจ็บเจ็บอีหลีอลอนี่ห่วยบิดพี่
หมอสาวมาขนาดนี้
ห่วย โอ้ยหมอยอมแล้วบ่มี ไปเบิดแต่ตะวะ
เด้เป็นถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ก็สิได้กลับกันเลยป่ะลุงบัดนี้ไป
ไป ไป ครับ
กลับ <laughs> เฮาก็คือสินั่งทางหน้าคือเก่าแต่ว่าหรือทางหลัง
นั่งพุ่นแหละข้างล่างพุ่นแหละพุ่น
ทางหน้าเนาะ
ข้างหน้าพุ่นแหละ
ไปกันเลยป่ะลุงบัดนี้
มาบ่มันไก่แล้วเบิ่งมา บ่ขาด โอ้ยลงพุ่นแล้วว่าจังสิได้ไวบ่ทันใจเด้ว่ะ
มันเป็นส่วนหลายก็ ก็จะมานอนอยู่ในนั่น คือว่าง่ายนะมัน มันน้อยนักที่มีคนปลุกเนี่ย
อืม เมื่อยแต่ห้อง ห้องแล้วก็ใส่ม้อย
คือเฮาบัด คือเฮาบัดคือว่ามีเลยเลยคนมาปลุก
อืม เดี๋ยวจะต้องไปปลุกคนดอกว่ามันจังไวว่ากับแน่แบบที่มายืนปลุกอยู่นี่แล้วแล้วอะ เปิด
กำลังพาน้องสาวกลับบ้าน ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงป่ะลุงเอ้ย
เป็นอันนี้ฮอดบ้านสิก็ไข่ได้เนาะ
อืม
บ่ฮอดเฮือนใกล้ๆกัน
ยังบ่สะท้อนบันไดเนาะ
อืมเนาะหนทางก็ได้ เพื่อเมื่อฮอดเรือนนี่สิประมาณ มืดพู้นแหละ ฮอดไปเรียบร้อยป่ะลุงเอ้ย
ตัวใครจะพวกใหญ่ เด้อ
พากันมาหาบกัน
เอากากูเอาเด้ออันนั้นเด้อ
มาฮอดไปเรียบร้อยบ้านป่ะลุงเอ้ย มาแต่เมืองไชภูทอง
เจ้ากับป้าโลด เจ็บละหายบ่
<laughs> เจ็บหลายว่าซั่น
เห็นของลูก โอ้ยนะ
มันเข่งนะนะ
ทางนี้มาโจมเอาน้องสาว
กำลังอายเนาะตัวหน่อยที่ทองดู
บน
พอใหม่ป้ายแดงเลยเนาะนี่
สบายดี
ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันพุ่น
เออแท้แล้วนางเอ้ย
ยิบสด
หายลูก
ไปนำกันปะลุง
หายบ่เอาไปมันดิ ไปเอาว่าบ่หายครับ
พูด
ครับเบิด
ผัวเพิ่นเอา
กูไปนะ
ให้ขับเบิดว่าซั่นคลอดลูกนี่แหละแม่ใหม่เนาะ
คิดว่าอุ้ยปวดใจหายอยู่ ไม่คอยลงคอยลง เมื่อยปะ ไม่ได้วิ่งปะ
พ่อใหญ่บุญรอดปะลุง
มาพูดดิ
ขอโทษขออภัยพ่อใหญ่พี่ปะลุงเอ้ย
อยู่นี่บ่จะไปอยู่เฮือนผม
ไปอยู่บ้านมันแล้ว
บ่แล้วเพิ่นว่าสิเอามาพี่ มันจังเบิ่งง่ายเพิ่นว่า
มันต้องแม่ผู้เรียนพี่
ถ้าเอาไว้พุ่นย่านมันแล่นพุ่นแล่นพี่กับผู้นี้ อันนี้ยังว่า
กับผู้นี้นั่นติ
มันบอกว่ามันบอก
แก้คุณ
มาอยู่งำกันได้
อยู่ผู้มันไกลเพิ่นว่ามันแล่นพุ่นแล่นพี่ บ่จักแล่นมาเบิ่งผู้นี้บ่จักแล่นเบิ่งผู้นั้นเพิ่นว่า
แม่แม่เพื่อเบิ่งเพื่อผู้นี้เอาเพื่อแก่พวกแม่
เออได้ร้านไหนเฮ้ย
โอ้ยไปใช้ชื่อเลยได้หันผู้รถใช้ชื่อแล้ว อีน้ำหนึ่ง
บ่นะ
ใช้ชื่อแล้ว
เอาลูกจักน้ำไปผู้ที่ไทยดู ปูสาสบายร้าน
จะมานั่ง
ผู้ออกร้านนะผู้ไปบ่ไม่ออกแล้วนี่
เอาหน้า
เอาออกไปทางไหนดิ
โอ้ยังมันนั่ง
หัวไอ้พุ่นไปรถลาน่ะเดี๋ยวเอาดวง
เอออยู่ห่างแล้ว
แล้ว
โอ้ยสิไผถูกก็ได้
เอาไปกี่ไพ่
ตอนนี้ก็ลัง หาที่อยู่ปะลุงเอ้ย หรือว่าบ่อยู่บ่เซาของน้องสาวหั่นแหละ ถ้าเสียไว้ เพื่อนหลังนั้นก็ย่าน ย่าน เพิ่นยากเนาะบ่มีผู้เบิ่ง
นั่งลงนั่งลง
นั่งอยู่ซะก่อน
นี่มันนั่งก่อน
นั่งลงคอยนั่ง
หกหกมาแล้วหกหกมา เบิดพันอยู่บนไปดังนี้ถูกเบิด
น้ำกับพันตัว นั่งดี
เอาเอาผ้าห่มนะให้ตุ่มนะ
มึงสั่นไทยบัว
เงา
ใส่มาแล้ว
ผมก็เอาไปให้
คือของผู้เดียวกันคืออะไร
พ่อที่บ้านได้บ่ไหวที่พ่อบ่
ส่วนน้องชายทางนั้นก็บ่ทันฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอกปะลุงเอ้ย
สาดเด้
โกยเขาจะใช้โกย
ภาษาที่พื้นน่ะ
เอาสารมากู้ใช้สารบุกมา
สาดอยู่เทิงนี่คือเอาโดดและ
เด้มันเอาอะไรนี่นี่โทรศัพท์นี่แล้ว พูดประตู
คนไป
เออคนไปอย่าลาสอง
เด้อเด้อเฮ้ยจะได้ของเฮา
มามาเดี๋ยวเอาไว้เนาะ
ฮะตัวนี้
ก่อน
เอาขึงเพิ่งขึงอ่ะ
ตัวนี้บ่จักเอามาเลยหรือเป็นหยัง
บ่เขาไปแม่ก็ไง
คอย
เอาขึ้นเทิงพูด
เอาเขาไม่หยอกแม่น้องตา
จังสิไปพูด
เออก็ได้จะเมียนใหม่อืมหกน้าเพิ่นน่ะก็ได้มาบอกตะกี้กับป้าก็เมียนให้เลยเนาะ
อยากบอก
แล้วก็อยู่พูดเรียกพูดแล้ว
เอาละเนี่ยปัดอีกเนี่ยได้ทั้งหัว
อย่ามาบัดอัน
ปุ่มง่ายเยอะเยอะ
ใส่ผู้นี้แบบผู้นั้น
นี่นะ
มันสิยากอันนี้แค่นี้มันเบิ่งบอลเดียว
ร้านหายก็มืองาน
กินนม
กินนมเลย
มันกินได้หายโจกปากเราเอาเขา
โอ้ตอนมาน่ะดูดอยู่จูดจูดจูดในรถน่ะ
มันนะ
เพิ่นดูดปากเพิ่นเองหั่นแหละ
ให้ดูน้องแม่ก่อน
ดูแล้วนุ่มแม่ให้กินน้ำน้ำใสๆ
มันกินน้ำใส่น้ำซีบสั่งได้
บ่มีก็ให้ดูแนวมันไหนหมอเขาบอก
มีเขาให้ดูดได้
เออใช้มามาละหวานนี่ไปหาเจ้าเลย
ให้มันดูนมแม่ก่อนแม่
อยู่น้องแม่มันยังบ่อันนั้นมันยังบ่เสียท้องมันเลย
แม่น
เรียกง่าย
อยู่มันก็ก็คิดได้ดูหรอกลูกแม่ฟัง
ดูเขาให้มันดูดโลด
แม่มันยังพื้นบ่ได้
ลงมาให้มันดูด
อ่านี่
หนังเองยังยาก
แดง
นะตก
ก็ได้แม่หาหวานเอาหึงมาเลย
อ๋อมาแล้วนะเตรียมแหละไข่เล่ม
เจ็บมันก็เจ็บแล้ว
คุณคุณคนน่าเชื่อนะ
อืม
บุกแล้ว
คือย่านแล่แล่แล่อยู่
อันนี้ไปให้มันอีงอ่ะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ไปพูดมันอิงซะก่อน
อย่างนี้แหละป้าลุงเอ้ย
พักผ่อนพักผ่อน
ได้ร้านใหม่เพิ่นได้ร้านใหม่กำลังตื่นเต้น <laughs> ชื่อก็ม่วนกระดอกกระเดี่ย
น้ำหนึ่ง
น้ำมุนต์ว่าซั่น <laughs> พูนผู้อุ้มร้านนะเพิ่นว่าชื่อน้ำมุนต์เด้อว่าซั่น มานำโลด
พอมันใจน้ำหนึ่งเท่าปีอ้าวญาติกันใจให้พัฒนาไป
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งระบาดผู้ป้า
บ่แบะมันเอามา
เอาบ่
บ่บ่มันมา
มาเบิดแล้วเนาะอาหารไปหิวนะ
คนว่าแล้วคนมันบ่หยอ
แล้ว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 พอจะไปถาม
เหียอยู่โควิดบ่เหีย
เรื่องไปเรื่องมันไปตามมันพูด
ไม่รู้แต่ผู้หัวฉันหรอก
เห็นว่าพันหาแม่เรียบร้อยนะต้อง
อืม
เฮ็ดบ่เฮ็ดเป็นไห้แล้วมาเวียนนะนะนั่นม่วนแน่พวกนั้นแดงบน
ม่วนเนาะให้แน่แดงหวานให้มันใหม่แน่มันลงมา
เมียนพุ่นกับเปลี่ยนบอลเมียนกับเมียนทั้งหัวเธอ
เป็น ยำขางเดียวได้หน่อยอย่าปิ่นขางเด้อ
ทางเดียวเด้อ
ยำเดียวบ่เอาน้ำดอกมันบ่ได้ขึ้นได้ยังดอก
ต้องความรีบ
ไปความนี่ยำก็ได้ขางนั้น
กินหวานยำเบิ่งได้เบิ่ง
ยำมึงบ่เอาเอาเขาบ่ได้
เอาเขาเธอเบิด
เออยำ
ยำยำลงพื้นน่ะยำขวดขวดขึ้นเลย
ยำแม่แม่ก็อึ้ง
ยำคำเดียว
คอยเอาเขาขาง
มันบ่
มันบ่คืนมันยังคือหัวอัน หัวยังก็หัวดอกกระเจียว
มันบ่เจ็บคือว่าเจ็บท้อง
เออมันบ่เจ็บก็เจ็บท้อง
เขาปากมันเลย
ง่าย
ยำก็มันพออื่นได้ก็จะไปอื่น
ไปหัวเราะไปหัวเราะ
เอาจะมันอันนั้นบ่ได้
พอคนนี้ก็สมมาประควรแหละปะลุงบ่าวขวัญก็สิลาคลิปเพียงเท่านี้จะได้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี